หวัดดีครับหวัดดี วันนี้วันที่เก้า กรกฎาคมนะครับ แสงเหนือปิดฟางเสร็จแล้วแสงเหนือก็จะกิ้งโอนะครับ นี่รถกิ้งโอเป็นแบบนี้นะครับ ดีกว่าหว่านครับ ดีกว่าใช้มือหว่าน เพราะว่าเอ่อเม็ดจะลงเสมอกว่านะครับอ่าอย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้แสงเหนือจะมีเทคนิคการเลือกพันธุ์ พันธุ์ผักนะครับ การเลือกหาเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ มือใหม่ควรจะรู้นะครับ อย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นี่วิธีการกิ้งนะครับ นี่รถกิ้งผักแบบนี้เลย เม็ดผักจะลงเสมอนะครับรถกิ้งก็จะมีรถกิ้งโอ รถกิ้งคะน้ารถกิ้งกวางตุ้งนะครับ มีอยู่สามอย่างนะครับผมอ่ะ วันนี้แสงเหนือจะกิ้งโอนะครับ นี่นี่เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ แสงเหนือซื้อแบบแบบนี้แบบปิ๊บมานะครับผม อ่า แสงเหนือจะบอกเทคนิคการเลือกหาเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับมือใหม่อ่าแสงเหนือใช้วิธีแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยไม่ว่าเม็ดคะน้าเม็ดกวางตุ้ง ทุกเม็ดพันธุ์ผักนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเม็ดพันธุ์มาแต่ละชุดจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ บางพันธุ์บางชุดก็ดี บางชุดก็ไม่ดี แสงเหนือใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ แสงเหนือจะก่อนที่แสงเหนือจะปลูกโอนะครับ แสงเหนือก็จะไปสืบหาไร่ของเพื่อนๆที่ปลูกไปก่อนหน้าแสงเหนือนะครับ ว่าแปลงไหนเอ่อใช้เมล็ดพันธุ์แล้วผักขึ้นดี แสงเหนือก็จะถามว่าใช้พันธุ์ยี่ห้ออะไร ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดีกว่าที่เราไปซื้อสุ่มตามร้าน แล้วเราเอามาปลูกเนี่ยบางทีเม็ดชุดนั้นอ่อนล็อตนั้นอ่อนจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ ใช้ได้กับทุกผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าเอ่อเม็ดผักกาดหอมเม็ดเข่งไฉ่นะครับ บางพันธุ์บางชุดก็อ่อนบางชุดก็ดีนะครับ แสงเหนือเอ่อเมื่อใครแล้วปลูกผักกาดหอม แสงเหนือก็ไปเช็คกับคนที่ปลูกก่อนหน้า ว่าใช้พันธุ์อะไรดี แสงเหนือก็จะไปถามซื้อพันธุ์แบบนั้นมาปลูกนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ ต้องหาเอ่อพันธุ์ดีๆมาปลูกนะครับ เพราะแต่ละล็อตแต่ละยี่ห้อเอ่อแต่ละช่วงเวลาพันธุ์จะดีไม่เหมือนกันนะครับ ผมนี่สำคัญนะครับ พันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ